สวัสดีครับพี่น้อง
สิบผมแถมหมดอันนี้จริงๆเลย
ชาวจังหวัดบุรีรัมย์บ้านแสลงโทนที่เคารพรักทุกท่าน
แถมจริงๆห้าสิบบาท
เราสวัสดีท่านผู้นำหมู่บ้านท่านผู้นำชุมชนครับ ท่านเคนบิวเหลืองเดชานุรักษ์
ร้อยร้อยหนึ่งก็ได้ห้าสิบก็ได้ผมแถมหมดเลย
ท่านกำนันธีรพันธ์เล็กประโคน
โอ้โห
ห้าอัน
นะพร้อมกระทั่ง
โอ้โห
ท่านผู้ติดต่อเรียกหาเรียกใช้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องในงานครั้งนี้ทุกท่านทุก
หมดในห้าสิบ
แถมแถมก็ได้ไม่ว่าอะไรเนี่ยไอ้จริงๆ
คนครับ อีกสักครู่เดียวครับไม่นานเกินรอทีมงานก็จะได้
เจ๊เจ๊สวัสดีครับ เจ๊สวัสดีครับ
เปิดฉากทำการแสดงที่หน้าเวทีสำหรับวันนี้กราบประทานอภัยในความล่าช้าเสียเวลานะเพราะว่า
ห้าห้าสิบ
ระบบของเราก็ต้องเช็คนะฮะเรายังไม่ได้
ห้าสิบ ห้าสิบเอาผมให้หมดเลยห้าสิบ
ต่อเลย นะขอเวลาสักครู่เดียวเท่านั้นเองนะครับสนุกสนานร่วมกันเมื่อกี้สักครู่เมื่อกี้นี้นะมี
อันนี้ผมพูดจริงเลย ใช่
พี่ๆจาก
ผมขายเอาสังคม
ศิลปินบ้านเรา
อะอะไรนะ
นะได้ขึ้น
อันนี้จริงๆเลยหกสิบก็ได้อะ
มาบรรเลงด้านหน้า
หกสิบอ่ะ
เวทีทรงเกียรติแห่งนี้
หมดนี่เลยใช่ไหม
พูดจริงเลยเนี่ย
อีกสักครู่เดียวครับในระหว่างที่ทีมงานนั้น
โอเคขายหมดแล้ว
อ่าขายไปแล้ว
โหมโรงบูชาครูเสร็จเรียบร้อยนะครับก็จะใคร่กราบเรียนเชิญท่านผู้นำชุมชนผู้นำหมู่บ้าน
ขายไปแล้วโอเค โอ้ยอยู่อันนี้บัดมุก
ท่านผู้ติดต่อเรียกหาเรียกใช้พวกเราใน
รักนะจุ๊บ
ไอ้เยอะโอเคครับผม
ค่ำคืนนี้ท่านนายก เทียนเหลียวเหลืองเดชานุรักษ์ท่าน
นี่ครับขายจริงครับขายจริง
กำนันธีรพันธ์เล็กประโคน